เจ๊ มาม่าเหลือห่อเดียวเองอ่ะ กินยังไงอ่ะ จะทำไงดีอ่ะเจ๊ขายไม่ดีเลยอ่ะ
เอาหน้าเดี๋ยวก็มีคนมาซื้อเองแหละ โอเค
โอเค
ปิ่น เราจะทำอะไรดีวะ แม่งรายจ่ายเยอะชิบหายเลย
เออนั่นน่ะดิเจ๊เราจะทำอะไรอ่ะ
ทำไมกูไม่เกิดมารวยบ้างวะ
เดี๋ยวก็รวยเลยเจ๊
ทำไงวะ
ซื้อหวยไง
โอ้ย ขอสาระมึงหน่อยปิ่น
ตัวนี้นะคะห้าสิบบาทค่ะห้าสิบบาทค่าส่งห้าสิบนะคะพิมพ์ ซี แปด มานะคะ ซี แปด อืม โอ้ย ซี เอฟ เยอะมากเลยอะค่ะขอคนเดียวนะคะคนแรกนะคะแคปหน้าจอค่ะ
เฮ้ยปิ่น เราไลฟ์สดขายของดีไหมวะ
ไลฟ์สดเหรอเจ๊ หนูอายเขาอ่ะ
อุ้ยมาองมาอายทำไมวะอาชีพสุจริต เราเอาเสื้อผ้ามือสองมาขายไหมลงทุนน้อยกำไรมันน้อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรนะ
เออเจ๊ว่าไงฉันก็ว่างั้นแหละแต่ว่า
มีเงินเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวดูก่อนนะ
เจ็ดร้อย เอ้ยมีอีกมีอีก
ฉันมีสามร้อยเองอะเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้า มีพันสี่สิบอะ เอาวะเอาไงก็เอาวะ
อะไรยัง
มาแล้วแล้วเออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคนดูนะคะ เออวันนี้นะคะเราก็จะมาขายเสื้อผ้ามือสองนะคะในราคาที่ ถูกมากๆเลยค่ะทุกคน
เจ๊เอาตอนนี้ก่อนขอตอนนี้
นี่ค่ะทุกคนเสื้อลายดอกนะคะตัวนี้สวยมากเลยนะคะแล้วเราก็ซักให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตัวนี้ เท่าไหร่ดีเจ๊สามสิบ สามสิบบาทค่ะตัวนี้สามสิบบาทนะคะค่าส่งเหมาๆเลยค่ะสี่สิบบาทค่ะ มีคนสนใจไหมคะ
ดูไหมวะ
เจ๊
คนดูสองคน
ไม่เป็นไร จะทำไงดีอะเจ๊ขายไม่ดีเลยอะ
เอาหน้าเดี๋ยวก็มีคนมาซื้อเองแหละ โอเคโอเคงั้นเราปิดไลฟ์ก่อนก็ได้
เออ
กดกดเลยไหม
กดเลยกดเลยก็ได้เจ๊ เจ๊ หิวอีกแล้วอ่ะ เจ๊มีอะไรกินไหมอ่ะ
ลองไปดูเอาอ่ะไม่รู้อ่ะ
โอเค เจ๊ มาม่าเหลือห่อเดียวเองอ่ะ กินยังไงอ่ะ
แกก็ต้มให้มันอืดๆแล้วก็มากินด้วยกันแล้วกัน
ก็ได้เจ๊ เดี๋ยวฉันมานะ รอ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  มาแล้วเจ๊ อืดและ กินกันเลย อืดมากเจ๊
ร้อนนะ
ทำไงดีอะเจ๊ขายไม่ดีเลยอะ ของยังกองเต็มอยู่บ้านอยู่เลยอะ
เอานะเดี๋ยวขายได้อะ
แต่ว่า หิวข้าวอะเจ๊ เจ๊มีตังค์ไหมอะ ฉันไม่มีเลยอะ
อ่ะสี่สิบอะ
โอเคเดี๋ยวไปซื้อข้าวให้นะเจ๊
อืม
เจ๊ ได้แล้ว สี่สิบบาทได้แค่นี้เองอ่ะเจ๊ เนี่ย
กินเลย
อันนี้ฉันเหลือให้เจ๊นะ ฉันกินแค่นี้แหละ
มาค่ะลูกค้าสวัสดีค่ะสวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้านะคะเป็นกำลังใจให้แม่ค้าค่ะวันนี้นะคะบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าแน่นอนค่ะมาเลยค่ะปิ่นตัวแรกค่ะ
ตัวแรกตัวนี้เลยค่ะ
โอ้โหตัวนี้นะคะเป็นเสื้อสีเขียวนะคะแบบว่าบางมากๆลูกค้าค่ะใครใส่แล้วเนี่ยคือบอกบอกเลยว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มารับพัสดุครับ
มาเร็วจัง สวัสดีค่ะ
วันนี้มีเยอะไหมครับ
วันนี้เยอะมากเลยค่ะขายดีมากเลย เดี๋ยวเข้าไปรับของข้างในนะคะ
ได้เลยครับ
โหเจ๊หนูไม่คิดเลยนะว่าเราจะมีวันเนี้ยถ้าไม่ได้เจ๊ตอนนั้นนะแย่แน่ๆเลย
คนเราอะเลือกเกิดไม่ได้นะ
แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ ขอแค่ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่คอยวาสนา เพียงแค่เรากล้าคิด กล้าลงมือทำ ความสำเร็จก็จะเป็นของเรา อย่ากลัวทุกการผิดพลาด เพราะทุกการผิดพลาดคือบทเรียน
และสิ่งสำคัญนะที่ขาดไม่ได้เลย คือกำลังใจและการรักตัวเองจ้ะ
อืมรักเจ๊นะ